ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรเนาะค่ะ เป็นตำลาวสายด่วนเนาะค่ะ ตำลาวสายด่วน งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ ก็มี เอฟ ซี จ่มกันเนาะค่ะว่าอ่า เวลาตามมันบ่เข้า มันหลุดหลายงวดแล้วเดะลูกว่าซั้นค่ะ พรนภาก็อยากให้เข้าคือกันเนาะค่ะ หนูก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีกับคุณพ่อเพิ่นเนาะค่ะ หนูอยากให้เข้าคักคือหยังนี้เดะค่ะ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะ ส่วนน้อยที่อยากให้ตามแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรคือเก่า หนูก็เลยเอามาลงช่องให้คือเก่าเนาะค่ะ ให้มาแล้วเนาะค่ะ จะเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ไปตามแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรเนาะค่ะ ตำลาวสายด่วน คุณพ่อเพิ่งส่งมาให้พรนภาเนาะค่ะ นี่จะเป็นหลักฐานเนาะค่ะว่า คุณพ่อเซียนอุดรลาวสายด่วนเนาะค่ะ ส่งแนวทางมาให้พรนภาเนาะค่ะ นี่จะเป็นหลักฐานเด้อค่ะว่าคุณพ่อเพิ่นส่งมาจริงๆ หนูบ่ได้เขียนหรือคิดเอาเองเด้อค่ะ เดี๋ยวพรนภาจะสรุปใส่สมุดให้ เอฟ ซี เด้อค่ะ นี่เนาะค่ะ แนวทางของคุณพ่อเซียนอุดร ตำลาวสายด่วนงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกแปด เนาะค่ะ วิ่งหนึ่งกับสองเนาะค่ะ จับคู่ เจ็ดสอง ห้าสอง เจ็ดห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง เนาะค่ะ เน้นไปที่ เจ็ดสอง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ แต่กัน หนึ่งหนึ่ง เนาะค่ะ ทั้งเบิดนี้ เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปกลับบนล่างคือเก่าเด้อค่ะ พรนภาก็เอาแนวทางของคุณพ่อเซียนอุดรมาให้ เอฟ ซี แล้วเด้อค่ะ ที่ เอฟ ซี หลายท่านรอคอยอยู่เนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อเซียนอุดรเนาะค่ะ ที่ยังเอาลาวสายด่วนมาให้ทางช่องลงคือเก่าเนาะค่ะ หนูก็ของวดนี้ให้เข้าคักๆเด้อค่ะ เพราะว่าสงสาร เอฟ ซี เนาะค่ะ เพิ่นตามตลอดเพิ่นก็เริ่มจะเบิดทุนแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่างามตามมันบ่เข้าเนาะค่ะ หนูล่ะอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนนี่โชคดีคักคักเด้อค่ะ หนูก็อยากให้เลขมันเข้าเทิงบนเทิงล่างพร้อมเด้อค่ะ หนูอยากให้มันเป็นคือจั่งปากหนูเว้าคักอีหลี เพราะว่าหนูสงสาร เอฟ ซี แรงแรงเนาะค่ะ หนูก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะ โชคดีไปนำกันกับคุณพ่อเซียนอุดรเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ